สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งนะครับ ขุดครับวันนี้ ความยากคือ เราต้องขุดไปให้ชิดกำแพง แล้วมันมีท่อประปาครับเนี่ย มันชิดไม่ได้ว่ามันจะติดท่อประปาก่อน นี่ครับ ติดแล้วครับเนี่ย โอ้ยตกใจหมด ขวดน้ำปิ้นขึ้นมานึกว่ามันจิกเข้าไปในท่อเขา หนึ่ง ท่อประปา สอง กำแพงครับ กำแพงเขาจะถล่มลงมาแน่ๆเลยผมว่า กำแพงเก่าๆอย่างนี้นะ ถ้าได้พังนะ เขาเรียกร้องเอาใหม่แน่นอน เขาเรียกร้องเราก็ต้องได้ทำให้เขาใหม่นะครับ นี่ชั้นล่างจะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อประปาเดิม ท่อเก่า นี่ครับ เห็น เห็นอยู่นี่ คือเขาทำใหม่เขาไม่รื้อครับ เขาอาศัยว่าเราจะมาทำ เดี๋ยวเราก็รื้อ ขุดรื้อไปเองประมาณนี้นะครับ ก็ นำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเป็นท่อใหญ่อยู่ ไม่ใช่ท่อสองหรอก ขุดไม่ลึกมากครับ ฝั่งนี้ ทำทางเดินไปด้วยนะครับ เพื่อให้เราขุดง่าย ถ้าเราไม่ทำทางเดินเราจะได้ยืนบนถนนแบบ เต็มคันเลยแล้วทีนี้เราจะสามไม่สามารถตักตรงๆได้นะ นี่มันก็ไม่ได้ตรงหรอกครับแต่ว่ามันจะเฉียงมากกว่านี้เราจะทำยาก คลองมันก็จะใหญ่ครับทีนี้ พอคลองมันใหญ่มันก็จะ เปลืองปูนครับ ทำยากด้วยเนี่ย ไม่เหมือนขุดมาตรงๆนะครับ แนวจริงๆต้องขุดติดกำแพงเลยนะครับแนวที่ ที่เราต้องการนะ แต่ว่ามันยังอุ้ยนี่มันเจอตอหม้อกำแพงเขาอีก เขาทำเทอะไรไม่รู้นี่ เมื่อเช้า มีผอ.ท่านหนึ่งนะครับ ถามผมแต่ว่าแกเกษียณแล้วแหละ ว่าผมจะเลือกเบอร์ไหน <laughs> ผมไม่ใช่คนพื้นที่นี้ครับผมอยู่คนละเขต ผมอยู่ตำบลครับไม่ได้อยู่เทศบาล อบต.โน่นคนละอำเภออีก อยู่เบญจลักษ์ครับไม่ได้อยู่กันทรลักษ์ ถ้าผมอยู่ในเขตพื้นที่นี้ ถามมาแบบนั้นจะให้ผมตอบยังไงครับ แล้วมีใครกล้าตอบไหมว่าจะเลือกเบอร์ไหน แกก็ถามไปมั่ว ไม่ได้ว่าแกหรอกครับแกก็ ตึงๆหน่อยเมื่อเช้านี้น่าจะหมดไปหลายขวด คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ